ขออนุญาต ชาวบ้านทุกท่านด้วยนะครับถ้า ยูทูบเบอร์เราได้ถ่ายทำนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับถ่ายทอดความเป็นอยู่ของ ชาวไทยภูเขานะครับก็คืออำเภอดงหลวงนะครับที่ มีวัฒนธรรม นะครับที่ดีงามนะครับเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับตลอดมานะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับ FC ทั่วโลกนะครับ ที่ได้ นะครับสละ นะครับเงินของทุกท่านนะครับ โอนเข้ามาที่ บัญชีของวัดภูกำพร้านะครับ ย้ำนะครับเป็นบัญชีวัดของวัดภูกำพร้า บ้านมะนาวนะครับ ธนาคารธกส.สาขาอำเภอดงหลวง หมายเลขบัญชีนะครับ 020 085 167 190นะครับก็สามารถโอนเข้ามาร่วมบุญได้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์นะครับที่ผู้นำชุมชนได้ไป แจ้งกับลุงพลป้าแตนว่า ทางวัดนะครับมีการ ซ่อมแซมส่วนที่เป็นกุฏิแล้วก็ ถนนนะครับถนนที่จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับรอบ บริเวณลานวัดนะครับซึ่งจะต้องใช้ใน พิธีกรรมต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้นำชุมชนขอบคุณชาวบ้านบ้านมะนาวนะครับและชุมชนใกล้เคียงด้วยที่เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในการทำบุญพระป่านะครับใน วันที่ 29 เมษายน แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 30 ซึ่งเป็นวันถวายนะครับซึ่งเป็น งานประเพณีประจำปีของบ้านมะนาว ที่ ได้ สืบสานกันมานะครับก็ถ้าดูประวัตินะครับประวัติของวัดนี้นะครับก็จะมี หลวงปู่คำน้อยใช่ไหมครับ หลวงปู่คำน้อยนะครับที่ สรีระสังขารหลวงปู่ก็ยังคงอยู่นะครับวันนี้เราก็คงจะได้ขออนุญาตนะครับผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชนได้ขึ้นไปกราบไหว้นะครับขอพร สรีระสังขารของหลวงปู่คำน้อยนะครับซึ่งอยู่ที่โรงแก้วนะครับถ้า FC ท่านใดที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถที่จะแวะเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับหลวงปู่คำน้อยได้นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะขอรบกวน ชาวบ้านนะครับผู้นำชุมชนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็คงจะ ขออนุญาต นับยอดนะครับต้นกรรมที่เราได้ รวบรวมมานะครับนะ ก็ตอนนี้ก็ อาจจะเห็นยูทูบเบอร์น้อยลงนะแต่สายบุญนะครับที่เป็นสายบุญจริงๆก็ยังคงอยู่นะครับเหนียวแน่นนะครับก็คงจะช่วยกันนะครับทำ ภารกิจนะเรียกว่าภารกิจแล้วกันนะครับในการทำบุญนะครับร่วมกัน นะ ก็ล่าสุดนะครับพระครูวินท่านก็ได้แจ้งมานะครับท่านได้แจ้งมาวัตถุประสงค์ของพระครูวินนะครับเจ้าอาวาสนะครับเจ้าคณะ ตำบลใช่ไหมครับพระครูวิน เป็นเจ้าคณะอำเภอหรือ รองเจ้าคณะอำเภอนะครับท่านได้เลื่อนยศเป็นรองเจ้าคณะอำเภอแล้วนะครับก็เป็นพระครูวินที่ท่านได้สร้างวัดบ้านกกตูมนะครับให้ ชาวบ้านกกตูมนะครับตำบลกกตูมได้เข้าไปนะครับทำบุญนะ ก็ได้แจ้งผ่าน ลุงพลครับท่านได้ ตั้งเรียกว่าตั้งจิตตั้งใจนะครับที่อยากจะให้สายบุญได้มีโอกาสนะครับนะฉลองในงานของบ้านกกตูมอีกครั้งหนึ่งวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับส่วนวันนี้นะครับเราก็จะทำภารกิจนี้นะครับให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยการ รวบรวมนะครับ FC ทั่วโลกที่อยากจะต่อยอดนะครับผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้นะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับ ต้นนะครับต้นกันที่เรานำมาวันนี้นะครับ
เขียนดีๆ หาซองกระดาษเขียน ใส่ข้างหลัง
นะครับต้นกันที่เรารวบรวมมานะครับ ต้นกันนะครับของลุงพลป้าแตนนะครับ ก็นำโดยนะครับป้าแตนลุงพลนะครับที่ได้ปักต้นกันมา จำนวน ของเรา
ต้น 12,000 ของเรา 10,000
ก็ของลุงพลป้าแตนนะครับที่ ได้มาทำบุญที่นี่นะครับต้นกันของลุงพลป้าแตน นะครับ ลุงพลป้าแตนและครอบครัวนะครับปักต้นกันทั้งหมด 10,000 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับแล้วก็ของ FC อีกนะครับ ของยูทูบเบอร์นะครับจำนวน 2,000 เท่าไหร่ 2,000 ถ้วนนะครับเป็นของยูทูบเบอร์ที่เราทำต้นกันมานะครับนะ
เป็น 12,000 ต้น
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นทำบุญต้องใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบอากาศร้อนนะครับใจเย็น นะครับ ต้นกันเราทำมาจำนวนนะครับจำนวน เงินทั้งหมดนะครับ 12,000 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับ นะเราก็จะมาต่อนะครับ ยอดกับ FC ที่ทุกครั้งที่มีการทำบุญนะครับ FC จะเดิน จะโอนมาร่วมบุญตลอดนะครับ นางม่วยนะครับอูเงินนะครับต่อยอดพระป่าสามัคคีที่วัดภูกำพร้าอีก200 ล้านบาทสาธุ
คนเดียว แม่ชี
คุณแม่รัชนี อามาตชดีนะครับอาผิดขออภัยท่านด้วยนะครับต่อยอดมาอีก500 ล้านบาทอาสาธุ คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับสายบุญที่อยู่ รักกันเลยนะพี่ เดี๋ยวแม่จะว่าเราไม่บอกรักใช่หรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับก็เป็นคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับเป็นสายบุญที่อยู่ต่างประเทศนะครับต่อยอดมาอีก 1,000 ล้านบาทอาสาธุ ของใครครับ ของแฟมิลี่บ้านนานะครับน้องต้นอ้อนะครับต่อยอดมาอีก 1,000 ล้านบาทอาสาธุ ขออนุญาตนะครับ คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับคุณสำราญชัยเดชนะครับจากสหรัฐอเมริกาคุณสุขสวัสดิ์ศรีวงศาสหรัฐอเมริกาคุณรินดาชัยพรนะครับ จากสหรัฐอเมริกานะครับอุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อยอมมาลาชัยพรนะครับจำนวนต่อยอดทั้งหมด 2,500 ล้านบาทอาสาธุนะครับ
ยมลา ยมลา
คุณแม่น้องน้อยมีชัยโยนะครับสายบุญจากพิษณุโลกนะครับต่อยอด
สาธุสาธุขอให้ พ่อ
พระป่า
ยมลา
ที่วัดภูกำพร้ามาอีกนะครับ
ชัยพร
5,000 ล้านบาทอาสาธุนะครับ
2,500 บาทสาธุสาธุขอให้บุญหนุนนำ
FC นะครับคุณ ข้าวเหนียวนึ่งนะครับข้าวเหนียวนึ่งนะครับคุณเหนียวนึ่งนะครับต่อยอดพระป่ามาอีก 1,000 ล้านบาทอาสาธุ ผ่านอิสระพลังมดนะครับช่อง YouTube มา ป้าอภันเยอรมันนะครับต่อยอดมาอีก700 ล้านบาทนะครับยายป้อมพลังมดนะครับต่อยอดมาอีก500 ล้านบาทเป็นจำนวนนะครับ 1,200 ล้านบาทอาสาธุ พี่ลาวันและ FC นะครับต่อยอดอีก100 ล้านบาทอาสาธุ ใครจะต่อมาทางนี้เลยครับ พี่อนวัฒน์ยังหาชื่ออยู่ FC เยอะ FC ติดตามพี่อนวัฒน์เยอะฮะ พ่อบอดฟื้นและแม่คำใสพร้อมด้วยครอบครัวต่อยอดไปอีก200 ล้านบาทอาสาธุ พี่เกษมนะครับ FC นะครับ FC ต่อยอดไปอีก69 ล้านบาทอาสาธุ พี่จีรนันท์นะครับต่อยอดมาอีก200 ล้านบาทอาสาธุ แม่ประภัยหรือย่าน้อยนะครับต่อยอดมาอีก200 ล้านบาทอาสาธุ คุณชุนต่อยอดอีก200 ล้านบาท คุณสติธร200 ล้านบาท น้องเฟิร์นน้องฟางอีก200 ล้านบาทนะช่องแอนแฟมิลี่100อ๋อโอเค เอาไปเยอะเลยงงเลยนะครับก็รวมๆแล้วนะครับเป็นจำนวนเงิน600 ล้านบาทสาธุ แม่พรพรสั้นๆเลยบอก